สวัสดีครับหมอทีมนะครับวันนี้อาจจะแบ่งปันสามเทคนิคในการป้องกันผิวหย่อนยาน หลัง ที่คุณเริ่มผอมลง บางคนนะครับเริ่มกังวลว่าผิวจะหย่อนยานตั้งแต่ไปดูใน โซเชียลแล้วว่าเอ้ยเนี่ยเห็นคนนั้นคนนี้เวลาผอมลงเร็วแล้วผิวหย่อนยานนะครับจริงๆแล้วนะครับไม่ได้เกิดขึ้นทุกคนผมกับแฟนก็ไม่เคยผิวหย่อนยานสังเกตไหมครับผมลดความอ้วนก็ไม่เคยหย่อนยานอะไรนะครับแล้วก็แฟนคลับผมส่วนใหญ่นะครับบางคนเนี่ย ลด ลดได้ปีหนึ่งนะประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ โลก็ยังไม่หย่อนยานนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะบอกว่าเทคนิคเหล่านี้ มันสามารถเรียนรู้กันได้ครับไม่ใช่ว่าทุกเราเห็นคนอื่นลดความอ้วนแล้วหย่อนยานแล้วเราก็ต้องเป็นแบบนั้นไม่ใช่เสมอไปนะครับเรามาดูเทคนิคคร่าวๆนะครับที่เราจะสามารถช่วยให้เราสามารถลดความอ้วนอย่างสบายใจแล้วก็ไม่ทำให้หย่อนยานนะครับแล้วเราก็จะเลิกกังวลเรื่องนี้ไปเลยครับเป็นการลดความอ้วนแบบฟินๆแล้วมีความสุขเทคนิคที่หนึ่งก็คือ ต้องเพิ่มโปรตีนในอาหารนะครับ เป็นเหตุผลว่าทำไมในคอร์สออนไลน์นะครับหรือว่าในคลิปที่ผมแนะนำทำไมผมถึงบอกว่าต้องกินไข่สองฟองก่อนอาหารเช้าเย็นนะครับนอกจากจะลดศูนย์หิวแล้วนะครับยังช่วยเรื่องการเพิ่มโปรตีนด้วยเพราะไข่หนึ่งฟองนะครับใบเล็กก็มีโปรตีนหกกรัมใบใหญ่อาจจะมีโปรตีนเจ็ดกรัมแบบนี้นะครับดังนั้นวันหนึ่งถ้าเกิดว่าเรากินโปรตีนครบวันละห้าสิบกรัมต่อต่อวันนะครับร่างกายเราก็จะมีโปรตีนเพียงพอสำหรับสร้างกล้ามเนื้อพอสร้างกล้ามเนื้อเสร็จนะครับกล้ามเนื้อมันก็จะเพิ่มขึ้นมาทดแทนไขมันที่หายไปได้ทำให้เราเนี่ยไม่ใช่ผอมลงแบบกล้ามเนื้อก็ฝ่อไขมันก็ฝ่อแบบนี้นะครับแล้วผลสุดท้ายเนี่ยเราก็จะกลายเป็น เหมือนกับ มิชลินรู้จักมิชลินไหมครับสมมติว่าปกติเราอ้วนแบบนี้ แล้วเราก็มีไขมันพอกอยู่เต็มเลย แบบนี้นะครับแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยพอเราผอมลงนะครับ เราก็เหลือตัวเท่านี้ครับ ข้างในแล้วผลสุดท้ายหนังที่หุ้มอยู่นะครับมันมันไม่ได้หดตัวตามใช่ไหมครับดังนั้นก็เลยทำให้เราเนี่ยดูแล้วผิวหนังหย่อนคล้อยได้นะครับหย่อนยานได้เลยดังนั้นวิธีง่ายๆคืออย่างน้อยนะครับถ้าผิวหนังตรงนี้มันมันค่อยๆหดลงมันก็ต้องใช้เวลาระดับหนึ่งดังนั้นการเพิ่มโปรตีนนะครับจะช่วยให้เราเนี่ยมีกล้ามเนื้อที่ไม่ฝ่อลงสิ่งที่หายไปก็คือเฉพาะไขมันอย่างเดียวกล้ามเนื้อไม่หายไปดังนั้นต้องระวังเรื่องนี้นะครับอ่าโอเค สรุปแล้วนะครับต้องเพิ่มโปรตีนในอาหารอย่างน้อยคิดไม่ออกคิดสั้นๆคิดง่ายๆเลยก็คือกินโปรตีนจากไข่สองฟองก่อนอาหารเช้าและเย็นวันหนึ่งนะเอาเจ็ดคูณไปเจ็ด สี่ ยี่สิบแปดวันหนึ่งคุณจะได้โปรตีนและ ยี่สิบแปดกรัมนะครับจากห้าสิบกรัมที่เราอยากอยากได้แค่นี้ก็ช่วยให้เราเนี่ยกล้ามเนื้อไม่ฝ่อลงแล้วแต่ถ้าใครกินได้ห้าสิบกรัมต่อวันอาจจะเพิ่มง่ายๆครับเพิ่มหมูเข้าไปสักมื้อหนึ่งเพิ่มไก่เข้าไปสักมื้อหนึ่งเพิ่มเนื้อเข้าไปเพิ่มธัญพืชเข้าไปเพิ่มถั่วเหลืองเข้าไปโปรตีนเราก็จะได้ครับห้าสิบกรัมต่อวันดังนั้น นะครับตัวเลขที่จำถ้วนๆนะครับผมไม่อยากคำนวณและเอาเป็นห้าสิบกรัมนะครับ ต่อวันนะครับ ดังนั้นคิดอะไรไม่ออกก็ไข่สองฟองก่อนอาหารเช้าเย็น บางคนบอกว่าไขมันฉันไม่สูงขอเป็นสองฟอง เช้ากลางวันเย็นได้ไหมก็ได้ครับ ไม่มีปัญหาถ้าคุณไม่ได้ไขมันในเลือดสูง คุณสามารถกินไข่วันละหกฟองก็ได้ แต่ผมกับแฟนเนี่ยกินไข่วันละสี่ฟอง ก็รู้สึกว่าโอเคอิ่มนานแล้ว แล้วก็เราไปรับ ประทานโปรตีนจากอย่างอื่น อย่างเช่นถั่วเหลืองเนี่ยผมกินเวย์โปรตีนจากถั่วเหลืองบ้างนะครับ ช่วงที่ผมผอมลงแล้ว เพราะว่าตอนหลังผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะบางวันเราก็อยากกินไข่ บางวันเราไม่อยากกินไข่เราก็กินถั่วเหลือง บางวันไม่อยากกินถั่วเหลืองก็กินหมูบ้าง บางวันตอนเย็นก็ชวนไปกินสเต็กที่เจฟฟี่แบบนี้บ้างนะครับ โอเค เทคนิคคือเพิ่มโปรตีน อันนี้ไม่ยาก เราก็แค่ยัดเข้าปากไปมันก็จบครับ เทคนิคที่หนึ่งเทคนิคที่สองเริ่มยากขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเทคนิคที่สองเนี่ยมันเริ่มมีความซับซ้อน ปกติแล้วเนี่ย เขาบอกว่าวิธีการออกกำลังกายนะเพื่อเพิ่มกล้ามเนื้อนะครับ จะมีหลักๆอยู่สองอย่างก็คืออย่างแรกครับ เรา cardio หนึ่งวันก็คืออย่างเช่นวิ่งปั่นจักรยานนะครับ เน้นเผาผลาญไขมัน อีกวันหนึ่งเราเล่น weight เพื่อเพิ่มกล้ามเนื้อ เพื่อเพิ่มกล้ามเนื้อ ถ้าเราออกกำลังกายแบบ cardio หนึ่งวันกับ weight หนึ่งวันเนี่ยมันก็จะช่วยเพิ่มกล้ามเนื้อได้ แล้วทำให้กล้ามเนื้อเราไม่ฝ่อลง ไม่เหี่ยวลง น้ำหนักก็ไม่ลดลงเร็วนะครับ บางคนบอกว่าเอ๊ะ บางทีทำไมน้ำหนักถึงไม่ค่อยลดลงเลย ด้วยเหตุผลนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆออกกำลังกายมาถึงจุดหนึ่งนะ เป็นสม่ำเสมอสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ กล้ามเนื้อครับ มันจะเพิ่มขึ้น อ่ากล้ามเนื้อนะครับ มันจะเพิ่มขึ้น สวนทางกับอะไรครับ สวนทางกับไขมัน ที่ลดลง สังเกตไหมครับพอกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นไขมันลดลง บวกลบคูณหารไปแล้วมันก็เลยเท่ากับศูนย์นะครับ พอเท่ากับศูนย์บางทีเนี่ย เอ๊ะแปลกมากเลยบางคนอย่างวันนี้มีเพื่อนคนหนึ่งส่งรีวิวมาว่าน้ำหนักลงน้อยมากเลยค่ะ แต่ รอบเอวหายไปสามนิ้วแบบนี้เป็นต้นครับ ดังนั้นเวลาที่เราออกกำลังกายแบบ weight นะครับกับ cardio สลับกันวันเว้นวันก็จะช่วยให้กล้ามเนื้อเพิ่มขึ้น ป้องกันผิวหย่อนยานได้นะครับ ในขณะที่ไขมันก็ลดลงด้วยนะครับ โอเค ส่วนอีกอย่างหนึ่งบางคนก็บอกว่าถ้าเกิดว่าไม่ทำ cardio กับ weight เนี่ยวันเว้นวันได้ไหม ผมก็มีวิธีพลิกแพลงครับ อย่างเช่น เทคนิคที่ผมใช้ในคอร์สออนไลน์คือใช้วิ่งสลับกับเดินครับ วิ่ง ห้า นาที เดิน ห้า นาที สักพักหนึ่งวิ่ง ห้า นาที เดิน ห้า นาทีนะ ช่วงที่วิ่งเขาเรียก tempo คุณจะสร้างกล้ามเนื้อที่ต้นขาทำให้ขาคุณเนี่ยมันไม่หย่อนยานไม่ย้วย แล้วช่วงที่คุณวิ่งเนี่ยคุณจะ ขยับแขนเร็วขึ้น ถูกต้องไหมครับ พอขยับแขนเร็วขึ้น ต้นแขนคุณจะใหญ่ขึ้นนิดนึง แต่ในขณะที่ไขมันคุณลดลง ดังนั้น กล้ามเนื้อต้นแขนกับกล้ามเนื้อต้นขาใหญ่ขึ้น ไขมันต้นแขนกับไขมันต้นขาและพุงลดลง น้ำหนักอาจจะดูไม่ลงมากถ้าคุณวิ่งสลับเดินในช่วงแรกๆ แต่คุณจะ firm ขึ้น คุณจะไม่มีผิวหนังหย่อนยานแบบนี้เป็นต้นนะครับ เทคนิคที่สามก็คือ ต้องระวังนิดนึงใครที่ลดความอ้วนเร็วกว่า สี่ กิโลกรัมใน หนึ่ง เดือน โอกาสนะครับ จากงานวิจัยนะ จากงานวิจัยพบว่าโอกาสที่จะทำให้ผิวหนังหย่อนยานเนี่ยจะมีสูงมาก ดังนั้นถ้าใครแอบชั่งน้ำหนักเดือนละหนึ่งครั้งแล้วปรากฏว่าน้ำหนักลงเร็ว แต่ไม่หย่อนยานก็ไม่เป็นไรนะครับ สี่ กิโลกรัมเป็นแค่ค่าเฉลี่ยของคนส่วนใหญ่ที่พบว่าเริ่มจะหย่อนยานถ้าเกิดลดมากกว่า สี่ กิโลนะครับ โอเคนะครับ แต่ว่าผมก็ลองดูแล้วนะครับ ผม สาม เดือนลดไป เจ็ด กิโลก็รู้สึกเฉยๆนะครับ ก็ไม่ได้หย่อนยานอะไร แฟนคลับผมบางคนลดเดือนหนึ่ง สี่ห้า กิโลก็ไม่ได้หย่อนยาน เพราะอะไรครับ เพราะเทคนิคที่สาม มันอาจจะถูกชดเชยด้วยเทคนิคที่หนึ่งกับสองจนครบแล้วก็ได้ ดังนั้นที่ผมแนะนำทั้งสามเทคนิคนี้นะครับ ก็คือ สาม เทคนิคในการป้องกันผิวหย่อนยานหลังจากที่ผอมลงก็คือเทคนิคที่หนึ่งเราเพิ่มโปรตีนเข้าไปในร่างกายครับ เพื่อไม่ให้น้ำหนักลดลงเร็ว แล้วก็ทำให้กล้ามเนื้อ firm กล้ามเนื้อไม่ฝ่อ เทคนิคที่สองคือคุณออกกำลังกายแบบ cardio กับ weight สลับกันวันเว้นวัน หรือ วิ่งสลับเดินก็ได้ครับ เพื่อทำให้กล้ามเนื้อแขนกับขา ใหญ่ขึ้นกระชับขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่ย้วยนะครับ เทคนิคที่สามนะครับก็คือลดน้ำหนักให้ไม่เกิน สี่ กิโลกรัมต่อเดือน ดังนั้นแต่จริงๆแล้วถ้าคุณเป็นแฟนคลับผมมาสักพักหนึ่งหรือว่าคุณเป็นเพื่อนร่วมกันใน เดอะแก๊งของเรา เราก็รู้ว่าจริงๆน้ำหนักไม่ต้องไปชั่งมันก็ได้ครับ เพราะผลสุดท้ายเป้าหมายของการลดความอ้วนไม่ใช่น้ำหนักลดลงครับ เป้าหมายของการลดความอ้วนคือผอมลง เป้าหมายของการลดความอ้วนคือเราอยากใส่เสื้อผ้าไซส์ S M L ได้สบายๆ จากตอนแรกเราใส่ สอง เอ็กซ์ แอล เป้าหมายของการลดความอ้วนของเราก็คือเรา มีหุ่นที่ดีขึ้นนะครับ ใส่เสื้อผ้าสวยขึ้น แล้วก็เดินไปไหนก็ไม่อายคนอื่น เป้าหมายของการที่เราลดความอ้วนคือเราอยากลดโอกาสการเกิดโรค เอ็น ซี ดี นะครับ โรคพวกเบาหวานความดันไขมันหัวใจแบบนี้ ดังนั้นจริงๆน้ำหนักก็ไม่ได้เป็นส่วนสำคัญครับ ตัดน้ำหนักไปได้เลยก็ได้ ถ้าใครบอกว่าไม่อยากทำเทคนิคข้อสาม แต่ผลสุดท้ายคือสิ่งที่เราอยากได้คือเราต้องตัวเล็กลงและแข็งแรงขึ้นนั่นเองนะครับนะครับ คลิปนี้ทำเพื่อคนไทยนะครับ อยากให้คนไทยสุขภาพดี อยากให้คนไทย ลดความอ้วนแบบ firm หุ่นดีนะครับ เหมือนที่รีวิวเมื่อ สองสาม วันที่แล้วที่มีคนสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมแค่ไม่กี่เดือนเอง เซลลูไลท์ที่ขาหายไปแล้วก็ดูกระชับขึ้นไม่เห็นหย่อนยาน เทคนิคก็คือแบบนี้ครับ เพื่อนท่านนั้นเขาทานโปรตีนเยอะขึ้น เขาออกออกกำลังกายด้วยการวิ่งสลับเดินแบบนี้ทำให้ต้นขาเขาเนี่ยเซลลูไลท์ลดลงนะครับ แล้วน้ำหนักเขาไม่ลงเร็วครับ เขาแทบจะไม่ได้เขียนน้ำหนักลงเลยว่าเขาลงกี่กิโล แต่เขาเขียนว่าสัดส่วนเขาคือต้นขาเขาเซลลูไลท์เขาหายไป เป็นต้นนะครับ อ่า เดี๋ยวเรา ตอบคำถามกันสักนิดหนึ่ง สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้มา กลางคืนนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องมีน่าจะใกล้ต้องมีงานช่วงกลางสัปดาห์นะครับช่วงนี้ก็จะมาไลฟ์กันกลางคืนบ่อยนิดนึง ลดน้ำหนักแล้วผมร่วงเยอะทำยังไง สาเหตุของผมร่วงเยอะมีสองอย่างครับอย่างแรกคือรับประทานเทคนิคที่หนึ่งก็คือโปรตีนทานไม่พอถ้าเพื่อนๆทานโปรตีนวันละห้าสิบกรัมโดยประมาณนะครับบวกกับการรับประทานวิตามิน บี ห้า เพื่อนๆจะไม่ผมร่วงนะครับ อย่างผมเนี่ยผมตอนแรกผมมาเป็นคนผมตรงกลางเนี่ยร่วงเลยนะครับเพราะว่าตอนนั้นอ้วนแปดสิบห้ากิโล คนอ้วนส่วนใหญ่จะผมร่วงค่อนข้างง่ายผมก็เป็นนะครับผมร่วงเลยแต่พอเราผมผอมลงเห็นไหมครับผมบนบนศีรษะผมเนี่ยมันหนาขึ้นเพราะอะไรครับเพราะผมทานโปรตีนมากขึ้นแล้วผมก็ทานวิตามิน B เสริมมากขึ้นนะครับเพื่อทำให้วิตามิน บี ห้า นะครับหรือ pantothenic acid เนี่ยช่วยเสริมสร้างรากผมได้และทำให้ผมไม่ร่วงนะครับ โอเคสรุปก็ไปเพิ่มโปรตีนนะครับกับเพิ่มวิตามิน B ไขมันในปลาทำให้อ้วนได้ไหมนะครับคำถามนี้นะครับเป็นคำถามยอดฮิตมากเลยว่ากินไขมันเนี่ย มีไขมันอะไรบ้างที่กินแล้วไม่อ้วนไม่มีนะครับฟังผมจะชัดนะครับไขมันทุกชนิดมีประโยชน์และก็มีโทษด้วยถ้าเรากินไขมันจากปลาไขมันจากธัญพืชก็ตามมันอาจจะมีประโยชน์แต่ถ้าเรากินมากเกินความจำเป็นมันก็จะมีโทษคือมันก็จะสะสมทำให้เราอ้วนได้นะครับดังนั้นไขมันจากปลากินได้มีประโยชน์เพราะมีโอเมก้าสามแต่ถ้ากินมากก็กลายเป็นไขมันสะสมนะครับ ไขมันหน้าท้องลงยากพอมีวิธีไหมอ่าคำถามนี้ถูกถามบ่อยมากเลยว่าไขมันที่พุงอะทำยังไงผมอยากจะบอกแบบนี้ครับตามหลัก งานวิจัยแล้วนะครับเขาพิสูจน์เรียบร้อยแล้วว่าไม่มีการลดไขมันเฉพาะส่วนได้ เพียงแต่ว่าธรรมชาติของแต่ละคนอย่างเช่นผมเนี่ยจะมีไขมันที่พุงกับหน้าเนี่ยเป็นอันดับแรกๆดังนั้น อะไรก็ตามที่มันเคยสะสมเป็นอันดับเริ่มต้นจะออกเป็นอย่างสุดท้ายอย่างเช่นเราเป็นคนพุงป่องง่ายตอนเราลดความอ้วนหน้าเราจะลงต้นแขนต้นขาเราจะลงแต่ผลสุดท้ายพุงจะออกเป็นอย่างสุดท้ายสรุปง่ายๆเลยก็คือถ้าใครมีพุงใหญ่แล้วอยากลดพุงให้ลดความอ้วนไปเรื่อยๆครับลดความอ้วนไปเรื่อยๆแล้วผลสุดท้ายพุงจะยุบไปเองครับเมื่อเขาบอกมีงานวิจัยบอกว่า ไขไขมันจะยุบลงเมื่อเปอร์เซ็นต์นะครับ body fat นะครับ body fat อ่านะครับน้อยกว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าผมเขียนอันเนี้ยไว้นะครับบ่อยๆเวลามีคนถามผมบอกว่าถ้าไป ตรวจเครื่อง body composition ไปตรวจเครื่อง in body คุณจะพบเลยว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเปอร์เซ็นต์ body fat ของคุณน้อยกว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ พุงจะหายไปแน่นอนครับพุงจะหายไปจะเริ่มแบนราบมากขึ้น ว้าวมีเพื่อนท่านหนึ่งบอกว่าตอนนี้